โบรกเกอร์กับการเทรด Forex ห้า สิ่งในการเลือกโบรกเกอร์ที่มือใหม่ควรต้องรู้ แม้การเทรด Forex จะไม่ผิดกฎหมายนะคะ แต่ก็ไม่มีกฎหมายรับรองการลงทุนประเภทนี้ค่ะ จึงเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งของเหล่าเทรดเดอร์ที่จะต้องจัดการบริหารกันเอง ดังนั้นการเลือกโบรกเกอร์ในการเทรดนะคะ จึงจำเป็นต้องเลือกประเด็นต่างๆ ดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง เลือกโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถือ อย่างเช่นมีใบอนุญาต license มีการเปิดบริการอย่างยาวนาน ถ้าหากเปิดมา สิบ ปีได้ยิ่งดีเลยค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นการการันตีสถานภาพทางการเงิน การบริการความปลอดภัยเงินของคุณนั่นเองค่ะ ว่าโบรกเกอร์เนี่ยจะไม่หอบเงินหนีคุณอย่างแน่นอน ซึ่ง LiteFinance นะคะ เป็นโบรกเกอร์ตลาดหลักทรัพย์ ที่ให้บริการทางด้านการซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตรา และแน่นอนค่ะว่าเปิดมายาวนานมากกว่า สิบเจ็ด ปี และได้รับการยอมรับจากทั่วโลกเลยค่ะ และมีการจดทะเบียนก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้า ซึ่งสำนักงานใหญ่นะคะ อยู่ที่หมู่เกาะมาแชลค่ะ และอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของ ไซเซต และ Marshall Islands Business Corporation Act ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ มีสาขาทั่วโลกอยู่ที่ ยี่สิบแปด สาขา และรองรับภาษาอยู่ที่ สิบสี่ ภาษาเลยค่ะ ข้อที่สอง ความง่ายต่อการใช้งาน อย่างเช่นมีบริการภาษาไทย ในส่วนของทางเว็บไซต์ เพจ Facebook หรือว่า support ค่ะ เพราะ Forex มักจะมีปัญหา มีรายละเอียดจุกจิกหลายๆเรื่อง ขนาดเราคุยกัน หรือว่ามีข้อมูลให้อ่านนะคะ เรายังคุยหรือว่าเข้าใจกันยากเลยค่ะ และถ้าหากยิ่งมีชาวต่างชาติ หรือว่า support chat ที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ย ยิ่งเข้าใจยากกันไปใหญ่เลยค่ะ แต่สำหรับ LiteFinance นะคะ โบรกเกอร์ของเรานะคะ จะมี support ที่เป็นคนไทย ที่คอยให้บริการสำหรับนักลงทุน ไม่ว่าจะเป็นทางแชทหรือว่าทางโทรเลยค่ะ ข้อที่สาม Live Chat อย่างทีม support ของ โบรกเกอร์ LiteFinance นะคะ ตอบกันเก่งมาก เพราะว่าก็จะมีอย่างบางโบรกเกอร์นะคะ ที่ถามอีกอย่างก็ตอบอีกอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องของการสื่อสาร และก็ด้านภาษานั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ปัญหาที่เราได้ส่งไปเนี่ย บางทีอาจจะไม่ได้รับการแก้ไขหรือว่าติดในเรื่องของด้านภาษานั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ เลือกดูที่ค่าบริการ เช่น ค่า spread ค่าคอมมิชชั่น ค่า swap อย่างตอนนี้นะคะ LiteFinance Broker ของเรานะคะ มีบัญชี Fix Spread แล้วค่ะ และยังไม่พอนะคะ ยังมีฟรี swap อีกด้วยค่ะ ถ้าหากสนใจสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ support ได้เลย ข้อที่ห้า ฝากถอนรวดเร็วทันใจ เพราะเอาเข้าจริงๆแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีหลายโบรกเกอร์มากๆเลยนะคะ ที่ฝากเงินเนี่ยแล้วเงินเข้าพอร์ตทันที การถอนเงินก็ไม่มีจุกจิก เงินเข้าบัญชีภายใน ห้า นาทีค่ะ เช่นเดียวกันกับโบรกเกอร์ LiteFinance ค่ะ ที่ฝากถอนผ่านช่องทาง Local Bank Transfer สะดวกง่ายปลอดภัย ไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียม ซึ่งได้รับการยอมรับจากนักลงทุนทั่วโลกเลยค่ะ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้และเป็นกำลังใจให้กับเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารด้านการลงทุนจากเราค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ